เพื่อเพื่อนเต็มที่เสมอ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ช่วงสุดท้ายของวันนี้เราจะเอาเพลงพิเศษที่ศิลปินร่วมกัน featuring กันบนเวที CHANG FRIEND FEST ซึ่งโอกาสน้อยนักนะครับที่เราจะได้เห็นจากเวทีไหนๆด้วยน้ำเสียงหนักแน่นของสาวดามาเจอกับเสียงนุ่มๆของพี่ปาล์มอินสติ้งจึงได้เป็นไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอที่มีความพิเศษมากๆเลยแหละครับ
ความรักเกิดในความฝันเรา
นอนคนเดียวแล้วมองกระจก พี่ร้องเจ็บแบบไม่ได้
ร้องของพี่ปอมไม่ได้
พี่ต้องร้องสูงนี้ไปเลย
เออร้องสูงไปเลย
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธอ เธอไม่รู้จักฉัน ฉันไม่รู้จักเธอ เธอไม่รู้จักฉัน เราไม่รู้จักกัน รู้จักกันเปล่า ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแล้วกัน
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาพูดกับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน แต่ฉันจะหลับตาลงอีกครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
หากความรักเกิดในความฝันเราจะบินโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกเดือนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสองรักโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉั ตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกหนจะร่ายมนต์กับสายน้ำจันทร์ เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอ มาจะหากความรักกันในความฝันเราถูกพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการอยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
มาช่วยกันค่ะช่วยพี่ปากับดาร้องเพลงนี้ด้วยกัน
ร้องกันสองคนไม่ไหวครับ ช่วยดีกว่า
จะหาก
ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์
ก่อนที่ฉันจากเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
โอ้
ดาเอ็นโดฟิน
เสียงดังๆให้พี่ปาล์ม Instinct ค่ะ
ความหมายเพื่อนกับดนตรีสำหรับบอดี้สแลมน่าจะเป็นดนตรีที่เล่นเป็นวง เพราะว่ามันมีเรื่องของความสัมพันธ์ นอกจากเพื่อนแล้วอาจจะมีพี่ อาจจะมีน้องอะไรแต่สุดท้ายคำว่าเพื่อนมันครอบครอบคำว่าพี่น้องเราเล่นดนตรีกันจนบางทีอยู่บนเวทีก็ด้วยดนตรีมันพาเราให้อายุมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ <laughs> ที่บางทีเราก็เราก็สนุกกันได้ด้วยด้วยแบบเออผมเป็นน้องพี่ชัดประมาณห้าปีได้มั้ง ผมเป็นเออผมเป็นน้องพี่ชัดประมาณ อ่ะสองปีก็ได้ สองสองสามปีอะไรเงี้ยผมแต่สุดท้ายพอขึ้นบนเวทีเราเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นวงเดียวกันแล้วมันมันพอดนตรีมันมันทำให้เรา อายุใกล้กันมากขึ้นรวมถึงพี่โอมก็ตามพี่โอมอายุมากกว่าผมประมาณห้าปี อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันมันพอพอมีดนตรีเข้ามามันทำให้ คำว่าเพื่อนมันชัดขึ้นสำหรับบอดี้สแลมนะครับ
สำหรับเพื่อนทำได้ทุกอย่าง
เพื่อนเหมือนครอบครัวที่สองครับ
ช้างครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เราได้มาสนุกร่วมกันครับ
ขอบคุณช้างนะครับที่ให้โอกาสผมเข้ามาดูคอนเสิร์ตวันนี้
ปิดท้ายสุดๆ คอนเสิร์ตในวันนี้ด้วยความพิเศษของการ featuring เพลงแสงสุดท้าย แม้เราจะเห็นกันมาหลายๆเวอร์ชั่นจากหลายๆเวทีแล้วก็ตาม แต่ สาม ศิลปินร็อกมา featuring ด้วยกันแบบนี้ก็ต้องพิเศษกว่าเวทีไหนๆอยู่แล้ว Body Slam ดา และปาล์ม Instinct ปิดท้ายสุดๆ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวหนึ่งสองสามในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวหนึ่งสองสาม
คอนเสิร์ตในวันนี้ด้วยความพิเศษของการ featuring เพลงแสงสุดท้าย แม้เราจะเห็นกันมาหลายๆเวอร์ชั่นจากหลายๆเวทีแล้วก็ตาม แต่ สาม ศิลปินร็อกมา featuring ด้วยกันแบบนี้ก็ต้องพิเศษกว่าเวทีไหนๆอยู่แล้ว Body Slam ดา และปาล์ม Instinct ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลก
วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน จะอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน ไปกับมัน ทุกความผิดพลาดเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว หมดชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมาย
ในคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลก ทาง
ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ไฟท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึง
แสงสุดท้าย
หาดใหญ่ส่งเสียงน้องได้น้องพี่นะ หาดใหญ่ส่
ใครที่ไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้ก็ติดตามกันได้กับช้าง Music Connection Presents CHANG FRIEND FEST เทศกาลดนตรีที่จะ connect คุณและเพื่อนมากอดคอกัน อุดรธานี ยี่สิบสาม กรกฎาคม และขอนแก่น สามสิบ กรกฎาคมนี้ จองบัตรได้แล้ววันนี้นะครับ ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขา พลาดไม่ได้เพราะงานนี้ช้างเดินทางมอบความสนุกทั่วประเทศ ห้ามพลาดนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช ช้างเวิลด์ ก็ต้องขอขอบคุณช้าง Music Connection กับกิจกรรมมันๆสนุกๆแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่เรื่องจริง
สนุกมากค่ะ สนุกมากเลยครับ เยี่ยมค่ะ สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากครับ มันมากครับผม
สนุกมากค่ะ สนุกมากค่ะ คุ้มค่ะ มันสุดๆ ขอบคุณช้างมากๆค่ะที่จัดคอนเสิร์ตแบบนี้ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ อยากให้จัดอีกครั้งหนึ่ง
ให้มีบ่อยๆครับ มีทุกปีเลยยิ่งดีครับ ปีละสองครั้งเลยยิ่งดีฮะ ขอบคุณมากครับ
และชาวร็อกเตรียมตัวให้ดี เพราะสุดๆคอนเสิร์ตสัปดาห์หน้า เราจะพาไปครบทุกอารมณ์บนถนนดนตรีของวงร็อกขวัญใจวัยรุ่นกับสุดๆ Body Slam ในสุดๆคอนเสิร์ตเสาร์หน้า สามทุ่มสี่สิบห้า ทาง GMM ยี่สิบห้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไรหรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้มันเป็น ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวเลือดเนื้อทุกหยด ทดแทนคืนคุณให้แผ่นดิน ยินดีเอาชีวิตเป็นชาติพลี เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุด มันยังคงรักเธอสุดหัวใจ ไม่เคยจะเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ
ความเชื่อเชยๆของผม ผมเชื่อว่าความรักเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะจบลงแบบไหนมันสวยงามสำหรับผมเสมอ
แน่ๆๆๆรู้นะคะว่ากำลังจะกดไปที่อื่นเนี่ย ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe GMM Bravo ด้วยนะคะ